เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำอะไรเนี่ย
ตัดต้นไม้ดิ
อ้าวแล้วแม่ใช้อะไรตัดเนี่ย
มีด
แล้วเลื่อยที่ผมซื้อไว้ให้อ่ะ
ก็แม่ใช้ไม่เป็น
โอ้โหเลื่อยตัวนี้นะใช้อย่างง่ายเลยแม่ผมจะบอกให้นะตัวนี้เป็นเลื่อยพับนี่แม่กดแบบนี้นะแล้วกางใบเลื่อยออกมาเลื่อยไม้เลื่อยอะไรแบบนี้ดูแม่ใช้มีดเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยแม่ใช้มีดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะดูนะฮะตรงนี้นะดูดิเป็นอย่างนี้อ่ะดูนี่ดูนี่เป็นรอยนะลักษณะไม่สวยเลยตัวนี้นี่เป็นเชื้อราเปล่าไม่รู้ติดเชื้อราเปล่านี่เดี๋ยวผมจะลองเลื่อยให้แม่ดูเลยตัวนี้นะราคาถูกดูด้ามจับนี่เป็นแบบยางด้วยเป็นไงนี่เดี๋ยวผมเลื่อยตรงนี้ให้แม่ดูเลยเดี๋ยวเลื่อยตรงนี้ให้แม่ดูเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกทีดูสิบหกทีดูเนื้อไม้นะครับนี่เบาแรงไหมแม่นี่เอาไม่เชื่อแม่ลองลองเลื่อยลองเลื่อยลองเลื่อยตรงนี้นี่อ่าโอเคอ่าลองเลื่อย เออนี่นี่นะดูนะดูแม่นะนี่ครับ
เออเลื่อยดีว่ะ
เออนี่เป็นไง
เออ ดีดีดี
เบาแรงไหม
เบาแรง
น่ะผมบอกแล้วตัวนี้อย่างดีเลยทำไมแม่ไม่ใช้แม่ไปใช้มีดทำไมอย่างนั้นอยากได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
อยากได้
อยากได้นะไปซื้อเอาเองได้แล้วนะในตะกร้าจิ้มในตะกร้าเลยผมซื้อมาให้แล้วไม่ใช้นะไปซื้อเองครับ